ครับสวัสดีท่านผู้ชมนะครับ อยู่กับผมเอง เสียงรถดังเกมมิ่ง ในวันนี้นะ เราจะมาเล่นเกม Baldi Basics as an Body Best Me โอเคนะ เป็นเกมที่คณิตศาสตร์ เอาไงอ่ะท่านผู้ชม เป็นเกมนี้เป็นเกม horror ที่มีสีสันสวยงาม นะ มันเกม horror แบบ เกม horror เมื่อเราตอบคำถามคณิตผิด เพราะฉะนั้นเนี่ย คือใครฟังตรงนี้แล้วงงๆ ขออภัยด้วยนะครับ และเพื่อให้เข้าใจมากที่สุดกูไปเล่นเลยดีกว่า ไป เดี๋ยว ตะกี้กูหมดกดอะไรไป คือผมเล่นในโทรศัพท์ถ้าท่านผู้ชมแต่กูกดอะไรไปอ่ะ แป๊บนึงเดี๋ยวมา โอเคท่านผู้ชมผมกลับมาอีกรอบนึง ผมว่าน่าจะกดสมุดไม่จำกัดแน่เลยอ่ะ เพราะฉะนั้นเราไปเล่นเกมอีกแบบนึงดีกว่า ไป let's go หน้าครูหันไปหันมา baby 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 โหลดเข้าไป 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 โหลดเข้าไป
Oh, hi. Welcome to my schoolhouse.
เดี๋ยวไปลดเสียงก่อนแป๊บนึงครับท่านผู้ชม
Welcome to Baldi's Basics in Education and Learning. That's me.
ผมว่ากูว่าลดเสียง โอเคไหมอ่ะ ติ๊กตอกติ๊กตอก ติ๊กตอกติ๊กตอก ติ๊กตอก not ติ๊กตอก
Oh,
เสียงดัง
hi. Welcome to my schoolhouse.
โอเคกูเริ่มเล่นเป็นแล้ว เกมในมือถือมัน control แปลกๆอ่ะท่านผู้ชม ใครก็ได้ช่วยควบคุมกูหน่อย เกมมือถือมันควบคุมยาก
Now it's time for everybody's favorite subject, math.
โอเค
Answer the three questions correct,
สงสัยก็ต้องลดเสียงอ่ะ
might get something special. Problem 1. 4 minus 6 equals.
เท่ากับ-2ใช่ไหม
Great job.
5 ลบ 8ได้เท่าไหร่
Problem 2. 5 Minus. Great job. That's right. Problem great job.
โอเค ผ่าน
That's right.
นี่กูเก่งคณิตศาสตร์เว้ย เป็นเกมที่เราต้องใช้สมองหน่อย
Great. Come here and get your prize.
นะครับ
A shiny
ทำไมมันควบคุมลำบากจังวะในเกมใน Baldi Basic ในมือถือเนี่ย Stop เริ่มหงุดหงิดแล้ว เริ่มหงุดหงิดแล้ว โอเค กูจะไม่พูดมากกับการควบคุมแล้ว มันเป็นเรื่องปกติของท่านผู้ชมที่ควบคุมอะไรได้อย่างเงี้ย เฮ้ย เดี๋ยว มาหยิบของทะลุได้ไหม
Problem 1.
เออ ทะลุได้
4 plus 0 equals
ก็โฟนสิครับ
fantastic.
โอเค ข้อต่อไป
Problem 2. 1 plus 6
เออ
equals.
กูลืมไปว่า7นี่หว่า กู ง่วงคณิตศาสตร์
I can't believe it.
เนี่ยงานนี้สนุกแล้วท่านผู้ชม
You're incredible.
ไป งานนี้ สนุกแล้วท่านผู้ชมว้าว เป็นเกมที่น่ารักมากเลย วงเล็บประชด แม่งเล่นแล้วเล่นกูแล้ว มันจะอันตรายต่อเมื่อ กู control ไม่ได้เนี่ย เบอร์ซี่ เออ เกมนี้เป็นที่อะไรอ่ะควบคุมแปลกๆ กูกดวิ่งแม่งเลย เออ โอ้ย เกมแม่งควบคุมแปลกๆ เอาหายไปแล้ว อยู่ตรงนั้นเป็นก่อนนะติดรถเชือก กิ๊กริด 3บวกแบบ กลมคารถ 11 1 1 7บวก5เดี๋ยวแป๊บนึง 12เบอร์41ช่างแม่งฮะ ฉันได้ยินทุกประตูที่แกเปิดเนี่ย ทำไมกูได้ยินไม่ได้ยินเสียงตบวะ ลัน ลันสิจ๊ะ รออะไรสิ เกมนี้แม่ง control แปลกๆ no มันมาแล้ว เฮ้ย คือถ้าผมตายคลิปตายปุ๊บ ผมจะหยุดเล่นทันทีเลยครับนะ อู้บิโซดา ว้าว ฉันต้องการ ว้า กูเริ่มโมโหแล้วนะกับอาการควบคุมของเกม กล้า สวิป ผมพอเลี้ยงรู้หรือมั้ง ชิบหายแล้วมันมาแล้ว มันมาแล้ว กูแม่งมาแล้ว เดี๋ยว มึงอยู่ตรงนั้นบอดี้ แล้วมันมาใกล้ๆก่อน นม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  จุ๊บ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  please เข้ามาเฮีย no เกมทำให้กูบั๊ก ไม่ใช่บั๊กหรอกกูควบคุมไม่ได้ อีเบลดี แฮ่ๆกูมีสูตร เดี๋ยว stop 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 โอ้ย โอเคท่านผู้ชมผมพอแค่นี้ก่อนแล้วกัน มันก็คุมยากอะ่ะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย วันนี้ผมจบแค่นี้ก่อนนะบาย
Welcome to Baldi's Basics in